สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการนะครับที่จะมีการอัปเดตราคาพระเครื่องนะครับในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้นะครับจะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ จะมีการอัปเดตราคายังไงบ้างยังไงวันนี้ฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค 90 ปีครับ ปี 2517 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระสังกัจจายนะครับ เจ้าคุณศรีนะครับ วัดสุทัศน์ปี 2485 นะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ หลวงปู่อิ่มวัดในวังรุ่น100 ปีหน้าตักขนาด 14 นิ้วนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระนาคปกนะครับ ปก 9 หลวงพ่อเสา 5 วัดเขาพระหน้าตักขนาด 9 นิ้วนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระล่วงนั่งเชตุพนนะครับ หน้าโหนกนะครับ ยุคสุโขทัยก่อนปี 2500 เนื้อชินเงินครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระยุคศรีวิชัยนะครับ พระนาคปกก่อนปี 2500 นะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ ปี 2507 เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิล มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ หลวงพ่อโสธรรุ่น 80 ปีกรมตำรวจนะครับ ปี 2538 เนื้อเงินพ่นทราย มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายนะครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ หลังสิงห์ปี 2518 เนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นจนถึงหลักพันกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นเขากว้างปี 2516 เนื้อทองแดงผิวไฟ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานเรานะครับได้ทำการรีเสิร์ชนะครับแล้วก็รวบรวมสถิติข้อมูลการซื้อหามานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีพระถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะทำการคัดเลือกคำถามจากเพื่อนๆนะครับ มาตอบให้นะครับ ยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับ วันนี้นะครับผมแอดมินแบงค์ต้องจากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ